ขับ PCX มาเติมน้ำมันมา ยังไม่หมดถังเลย เต็มถังอยู่เลย เติมมาเท่าไหร่วะสองร้อยตอนนี้เติมมารวมจะรวมไปกลับเติมมาสองร้อยอ่ะ สองร้อยหกสิบเต็มถังยังไม่ลดสักขีดเลย คนหาปลาด้วย สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่เส้นทางสุพรรณบุรีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ปางอุ้งนะฮะอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงกันนะครับ วันนี้ก็ขับ PCX มาเหมือนเดิมนะฮะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมไปถ่ายที่วัดเขาทำเทียมมาวิวสวยมากเลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะต่อกันที่อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงกันนะครับ กับช่อง YouTube ต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับ ถนนโล่งแล้ววิวสวยมากนะครับ ที่นี่เป็นเงียบมากนะฮะ เงียบแบบ เหมือนกับว่าเราเราขับมันไม่ค่อยมีคนเลยนะ เงียบแบบลึกลึกลับดีนะฮะ ถนนก็โล่งนะฮะ อากาศเงียบสงบนะฮะ มีแต่ธรรมชาตินะฮะ ภูเขาแล้วก็ท้องนาท้องหญ้านะฮะ เต็มไปด้วยข้างทางนะฮะ ภูเขาลูกลูกขวามือสวยมากเลยฮะ ตั้งสง่าโดดเดี่ยวนะฮะ รายล้อมไปด้วยทุ่งหญ้านะฮะ มองไปที่ไหนก็โล่งลูกหูลูกตาสบายใจนะฮะ มองแล้วสบายตาสบายใจเลยทีเดียว เส้นทางสุพรรณนะฮะ เข้าไปที่หุบเขาวงนะครับ วันนี้ก็ขับ PCX แบบชิลๆสบายนะฮะ เพราะว่าเราเราเน้น ไม่ค่อยซิ่งอะไรฮะ เน้นดูธรรมชาติมากกว่านะฮะ ขับไปเรื่อยๆนะครับ มองสบายตาดีฮะสุดสุดลูกหูลูกตานะฮะ โล่งดีนะฮะ เห็นวิวภูเขานะฮะ สองข้างทางเลยทีเดียวนะครับ เราเข้ามาเส้นทางลูกรังแล้วนะครับ เส้นทางนี้อย่าพยายามอย่าขี่เร็วนะฮะ เวลาเบรกแล้วมันจะฉลับนะฮะ มันเป็นหินหินนะฮะ ลูกหินนะฮะ เม็ดๆนะฮะ มันสามารถฉลับลื่นได้นะฮะ เราพยายามค่อยๆขี่อย่างระมัดระวังนะฮะ ตรงนี้จะเป็นไร่ไร่ไร่ทุ่งไร่ต่างๆนะฮะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะแต่สวยนะฮะ เขียวขจีเลยเลยทีเดียวนะฮะ มีบ่อน้ำด้วยนะฮะ เข้ามาข้างในรู้สึกเย็นขึ้นนะฮะ เย็นอากาศดีมากเลยนะครับ เหมือนกับว่าเราขี่รถ ในแบบว่าไงอะเข้าป่าเลยฮะ อยู่ในป่าเลยทีเดียวนะฮะ
ในทางลูกรัง ถ้าเป็น อาร์ สิบห้า ตูดคงระบมน่าดูเลย ฮะ กระโดดหยงหยงเลย โน่นโน่นโน่น โอ้สวย เหมือนภาพสามมิติเลยเนาะ ถ่ายไปเป็นภาพหน้าจอได้คอมพิวเตอร์ได้เลย เอาละ ทางหนึ่งที่เราจะต้องขึ้นคือทางนี้เนาะ เอ้ยไม่ใช่ดูป้ายก่อน เออมาละทางเริ่มดีขึ้นหน่อย วงจริงๆด้วยอ่ะมันวงกตไง คือเส้นทางในเขาเลยนะ นี่เราขี่รถในเขาเลยนะ
แต่ว่ามัน
เงียบและวังเวงดีนะครับแต่ว่าตื่นเต้นระทึกใจเลยครับเงียบมากเลยอะครับ คิดว่ามีเจ้าหน้าที่หรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นเขตอุทยานนั้นฮะ บ้านน้ำพุร้อน
น้ำพุร้อนด้วยเหรอ
มีเจ้าที่อุทยานอยู่
ก็จะไปอาบน้ำพุ
หุบเขาวงอยู่ตรงไหนวะเจ้าที่ไม่อยู่ไปไหนหมด
ร้อน
แล้วทางดูอ่างตรงไหนวะเนี่ย ฮะ
ไม่อยู่
อ๋อเจออ่างแล้ว กองถ่ายข้างหน้ามีกองถ่ายด้วย เขาเขียนว่ากองถ่ายอะไรสักอย่าง
ต้นไผ่จากหวานเปล่า
ไอ้ยะ เป็นยังไง
อ๋อเหมือนบ้านเราเลย
อืม
นี่คือบ้านเราน้ำมันใหญ่กว่านี้
มีเสียงอะไรร้องด้วยนะ
ใหญ่เท่าแม่น้ำ
ของกินก็ไม่ได้เอามาทำไมเงียบเหงาอย่างนี้ <laughs> จะกินอะไรอะเนี่ย ไหน ห้องน้ำอยู่นู่นห้องน้ำไผ่ เฮ้ยมีของกินอยู่มั้ง เฮ้ยห้องน้ำนี่ ร้านค้าปิดหมดเลยเงียบเหงามากเลย อ่ะลง ถึงแล้ว นี่ มีเจ้าหน้าที่มารับ
อะไรแล้วมาหอมจัง มันหอมหรือมันเหม็นเนี่ย มา ดูดิมันชอบจังเลย
ถึงแล้ว ตรงไหนวะ ตรงนู้นวะ
ไม่รู้สิ
สถานที่เที่ยวเหรอ ปิดแล้วมั้ง
นี่รอ รอก็ไม่หมดสักทีไอ้โควิดเราก็
คือตอนนี้เขาปิดช่วงโควิดนะฮะ คือของกินยังไม่มาขายนะ เราก็มานั่งเล่นได้ ไม่เป็นไร เรามานั่งนั่งกินวิวไปก่อน <laughs> แต่วิวสวยใช้ได้
ยังต้องให้ใบไม้ขึ้นหน้าขึ้นสักพัก เนี่ยให้ใบไม้ขึ้นแบบไอ้ข้าวภูข้าวลูกเนี้ยมันจะช่วย
ตรงนู้นผูแล้วไปไม่ได้แล้วมั้งสายแพแพผูแล้วนะ
ไปได้แต่ว่าต้องพายเรือนะ
ในคลิปในคลิปบอกว่าไปนู้นได้นะ แต่มันผูแล้ว
ไปได้แต่เรายังไม่อนุญาตให้ไป
อ๋อแต่เขายังไม่อยากให้ไป ยังไม่เปิดคือปิดเงียบเหงาร้านค้าก็ปิดหมดเลยนะดูเหมือนล้างๆฮะ <laughs> ที่พักก็ปิด เออ คิดว่ายังไงดี <laughs> คิดว่า <laughs> มาชมวิวแล้วกัน
ว่าเสียงจักรจันทร์
แต่มีเสียงจักรจั่นด้วยจักรจั่นร้อง แต่ก่อนมีพายเรือคายักเฮ้ยแต่ก่อนนี่คือคืนนะเดี๋ยวนี้ปิดหมดเลยล้างผุหมดเลยนะเงียบเหงานะ
ก็ปิดโควิดไง
อืม ไม่ตอนแรกมันมีที่พักตรงนู้นด้วยนะเนี่ย ตอนนี้มันปิด
ก็เขาปิดโควิดไง
ล้างหมดเลย
เสียดายนะ
ความจริงมันต้องมีของขายตรงนู้น
อืม มันก็มีอะไร
โดยรวมก็ถือว่าวิวสวยนะ
สวยดีจัง
ถ้าเปิดอ่ะมันจะสวยกว่านี้เยอะมันจะมีของกินอะไรเยอะแยะตรงนู้นจะมีคนเข้าไปนั่งเล่นพายเรือคายักได้นะ แต่เรามาขนาดนี้เราก็ปิดเราก็แต่เข้ามาถ่ายรูปได้ นั่งมานั่งชมวิวก็ได้ <laughs> ชมวิวดีกว่า
ไม่ตาย น้ำนี่มันน้อยนะเนี่ยปกติไม่เคยเยอะแบบนี้
แต่มีคนหาปลาอยู่นะเข้ามาหาปลาเรื่อยๆ ถ่ายรูปตรงนี้ เหมือนมีเสียงอะไรวีวี
อืมดังจากเขา เสียงมอไซค์อะเด็กอยู่บนเขาอะ
ใช่มอเตอร์ไซค์วิ่งบนเขาอ่ะ
เขาทำไร่ทำสวนไงที่เราเข้ามา
มัน ดูเหมือนร้างนะแต่แต่ก่อนมันดูสวยกว่านี้เยอะนะสวยกว่านี้เยอะแต่มาตอนนี้เงียบเหงาเหมือนร้างนะ ไม่มีคนนะ
เขาปิดไง
มีมันปิด
อ๋อเสียงแมงภู่
ไง เป็นไง ก็เป็นนิ่งมาก ไปนั่งได้ตรงนั้นอ่ะ มันมีแพแพลากอยู่ไม่รู้ไปไหนแล้วแพลาก
เขาก็มองลงอยู่
เงียบดีล้างดี <laughs> ดูในคลิปมันสวยอะคือว่ามันสวยเออ
ต้องเอามา
เราต้องมาช่วงเขาเปิด ขับพีเอ็กมาเติมน้ำมันมายังไม่หมดถังเลยเต็มถังอยู่เลย เติมมาเท่าไหร่วะสองร้อยตอนนี้เติมมารวมจะรวมไปกลับเติมมาสองร้อยอ่ะ สองร้อยหกสิบเต็มถังยังไม่ลดสักขีด โอเคฮะคลิปนี้ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรฮะก็มาถ่ายให้วิวเนี่ย มาไกลแล้วก็ถ่ายเรื่อยๆถ่ายวิวไปวัดเขาทำเทียมมาแล้วก็ อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงนะฮะสุพรรณบุรีนะ ก็เดี๋ยวมันยังไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนต่อฮะเดี๋ยว <laughs> ก็ขอนั่งพักชมวิวก่อนนะครับชมวิวสักพักหนึ่งว่าจะออกไปหากินข้างนอกนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณการติดตามอย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับเดี๋ยวรอบหน้ามาถ่ายใหม่นะครับ ขอบคุณครับ